บอกนี่ออกจากบ้านอุ่นใจทำประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัยไว้หายห่วงนะครับนี่โดยสำนักคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เปิดตัวกรมธรรม์ใหม่นะครับนะอัคคีภัยที่อยู่อาศัยแบบประหยัดสำหรับรายย่อยนะเพื่อเป็นทางเลือกในการคุ้มครองทรัพย์สินที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนจากภัยต่างๆโดยมีเบี้ยประกันภัยนะครับเริ่มต้นเพียง400
ค่ะ ค่ะ
บาทต่อปีให้ความคุ้มครอง3ประการนะครับได้แก่ไฟไหม้ฟ้าผ่าและก็ระเบิดครับนอกจากนี้นะครับยังครอบคลุมภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเช่นว่าพายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ลูกเห็บและก็รวมกันทุกประเภทเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทต่อปีเองครับ
ทีนี้ในส่วนของวงเงินเอาประกันก็จะแตกต่างกันไปตามประเภทของอาคารค่ะ โดยแบงค์พันนี้นะก็คืออาคารคอนกรีตก็จะได้รับความคุ้มครองสูงสุด 300,000 บาท
อืม
อาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ค่ะ 150,000 บาท และก็อาคารที่ไม่ใช้ตึกหรือว่าครึ่งตึกครึ่งไม้และก็ไม่เป็นห้องแถวไม้นะ
ครับ
100,000 บาทค่ะ ส่วนห้องแถวไม้50,000 บาทนะ โดยให้ความช่วยเหลือค่าเช่าที่อยู่อาศัยชั่วคราววันละ300 บาท เป็นเวลาไม่เกิน 30 วันค่ะเงื่อนไขความคุ้มครองก็เป็นไปตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ใครที่สนใจค่ะก็สามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่สำนักงานคปภ.หรือว่าคลิกเข้าไปแลที่เว็บไซต์ค่ะ www.oic.or.th ค่ะหรือว่าจะเป็นที่แอปพลิเคชัน LINE ก็ได้ค่ะก็คือใส่แอดนำหน้าก่อนนะ OIC Connect แล้วก็รวมไปถึงสายด่วน
อื ม
1186 คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณนะคะมีเอาไว้ในช่วงหน้าร้อนพนีอุ่นใจนะ
อืม ครับผม
ในเรื่องของประกันนั่นเองค่ะ